สวัสดีครับ วันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะไปหา Blaze Rod และ Ender Pearl กันครับผมเราจะไปหา Blaze Rod และ Ender Pearl นะครับ เราเตรียมไปฆ่ามังกรแล้วนะครับ ซึ่งผมก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าเราจะไปหากันอย่างไรแต่ก่อนอื่นครับ มาดูด้วยก่อน นี่คือแร่ที่ผมไปขุดมาเบื้องหลังนะครับถามว่าทำไมผมขุดได้เยอะขนาดนี้ ผมใช้สิ่งที่เรียกว่า Resource Pack ช่วยครับ Resource Pack ที่ผมใช้นั่นก็คือ Resource Pack X-ray Ultimate <laughs> X-ray Ultimate ใช่ครับ ใช้ X-ray โอเค นี่ครับ นี่คือการใช้งาน X-ray ของผม ผมขุดหาแร่โดยใช้ X-ray แบบจนเป็นถ้ำแล้วครับ creeper เกิดด้วยครับผมอุดเอาไว้ โอเค เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งสองอย่างนี้ครับ มันต้องไปหาใน Nether นะครับ เพราะว่าผมหา Enderman ไม่เจอเลยนะครับ ในโลก เอ่อ ปกติของเรานะครับ ซึ่งจริงๆผมก็มี Ender Pearl อยู่แล้วแหละนะครับ อ่า ผม Ender Pearl อยู่แล้วสี่อันนะครับ แต่ว่าที่ผมจะไปหาใน Nether ถ้า ถ้าไม่ไป biome Warp Forest ก็น่าจะไปแลกกับ Piglin นะครับ แต่ผมว่าน่าจะไปแลกกับ Piglin ผมไม่ค่อยชอบไปไฟนะครับ โอเค respawn point set นิดนึง โอเค เปิดตาย แต่ที่ก็ไม่ตายหรอก เพราะว่าอะไร เพราะถ้าผมตายมือมันจะไปเองอะแบบบางทีไม่ได้ตั้งใจแต่มือมันไปเอง ซึ่งการหา Nether Fortress นั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง Fortress เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก สอนเลยครับ แต่ว่าคนที่หาไม่เจอโอเค Fortress ไปลบห้าเก้าสองเราต้องไปที่ลบห้าเก้าสองคือฝั่งนี้ครับ โอเคเก้าสิบหกคือประมาณตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะไปกันเลยนะครับ ก็ไปครับ ไปทางนี้แอบทางนี้ทางนี้แหละนะครับ Nether Fortress ของเรา Nether Fortress จ้าฉันมาแล้วจ้าอู้ลบห้าเก้าสองไปอีกครับ ไปอีก ลบห้าเก้าสองนี่คือใกล้ที่สุดเลยใช่ไหมเนี่ย Biome อะไร Biome Nether West แล้ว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 นี่มันอะไร มีหิน หินอะไรนะ Create Scoria แล้วก็ Nether Fortress โอเคครับ แล้วก็จะทำตรงนี้ครับ เราเก็บบล็อก scoria ไว้หน่อยมันเอาไว้ทำอะไร Create บล็อก scoria ของ mod Create เพื่อแล้วก็ขุดขุดไปครับ อาจจะสังเกตว่าทำไม เอ่อ resource pack ของผมมันยังเป็นเอ่อ Faithful สามสองคูณสามสองอยู่นะครับคืออันนี้เป็น Minecraft Mod ครับ ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยน Faithful Version ไปเป็น Faithful หกสิบสี่นะครับ ก็แบบสามสองก็สามสองอ่ะ โอเค เก็บเก็บมันเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ เราเข้า Nether Forest Fortress กันเลยครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้เราสามารถที่จะหาอะไรเจอบ้างไหม มันมืดอ่ะ ผมไว้เน็ตไว้สุดแล้วด้วย โอเคครับ มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ ก็ดูกันได้เลยทำไม monster มันไม่ค่อยเกิดเลย Difficulty easy แล้ว monster มันเกิดน้อยหรออู้มีกล่อง มีกล่องครับ กล่อง ฮะ มีให้แค่นี้เหรอ โอเคครับ คือช่วงนี้คือแบบสบายแล้วอุปกรณ์ชุดเกราะอะไรเราดีแล้วนะครับ ก็ดูกันเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะมืดครับ biome basalt ใช่ไหมตรงนี้ Basalt Delta โอเค เก็บ Nether wart ไปครับ เก็บ Nether wart ไป มันยังไม่เจอมันโอเค soul sand เรามี soul sand อยู่แปดอัน เดี๋ยวผมขุด soul sand ตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันครับ โอเค ขออนุญาตขุด soul sand นะครับ ขออนุญาตทำลายพื้นที่นะครับ โอเค แล้วก็จะไปครับ โอเค หลายคนอาจจะไม่เห็นว่าผมทำอะไรอยู่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมก็ยอมรับว่ามันว่ามันมืดจริงๆ โอเค ผมจะไปหาแบบ spawn blaze ห้า wither skeleton โอเค เอามี looting นะ เราก็จะลองดูครับว่ามันเป็นยังไง ว่าเรา มันจะ drop มา The Hunt begin อะไร Kill Wither Skeleton ได้ไม่ drop หัวจะได้อยู่แล้วอู้อ๋อนี่ไงผมเจอ spawner blaze แล้วครับ โอเค นี่ผมมาแอบตอนนี้ นี่มาไอ้ blaze blaze ไอ้โอเค โอเค into fire ปั๊บปั๊บปั๊บนึง ผมก็ไม่เคย ผมก็ไม่เคยมาฆ่า Blaze อะไรแบบนี้มาก่อนนะ ขอเวลาพักหน่อย ขอพักหน่อย ขอพักหน่อย ไม่ไม่จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออขอพักก่อน เลสนาย เออ ตอน ผมจะพยายามไม่โกงนะครับ เออเราได้ blaze มาแปดอันแล้วอุ้ยค่อนข้างเร็วนะ เพราะเรามีดาบเรามี looting นะครับ looting สามป่ะ looting สอง looting looting สามนะครับ sharpness สามแล้วก็ looting สามนะครับ จริงๆมันควรจะมีพวก unbreaking อะไรอย่างนี้ด้วยครับเออ breaking unbreaking สอง เป็นชั้น mending โอเคมากันเลย Blaze จ้าได้ยินไหมวะ มาไอ้ สิบสี่อันเดี๋ยวน่าจะเก็บไปประมาณยี่สิบอันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหา Ender Pearl กันเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับได้มาสิบห้าอันแล้วเหลืออีกห้าอันนะครับจริงๆแค่แปดอันก็พอแล้วแหละ ก็เผื่อๆเอาไว้แบบ ถือแบตหลอดแล้วมันสว่างเลย เกิดเร็วๆเบสเกิดเร็วๆโอเคหมุนติ้วแล้วหมุนติ้วแล้วหมุนเร็วแล้ว มาเลย Blaze สวัสดีตอนเช้า โอ้สิบแปด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ผมลืมเอาโล่มาโอเคยี่สิบเอ็ดแล้วกลับกลับกลับไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ฟึบ โอเคทางนี้กลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านทางนี้ใช่ไหม กลับบ้านโอเคแถวนี้ไม่ไม่ไม่ใช่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่นี่ กลับบ้านไหนกลับบ้านกลับบ้านยังไงทับ ที พี เอส พี ที พี ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ โอเค โอเคครับ โอเคถึงบ้านละ แล้วก็มาหาพวก Enderman นะครับ หา Enderman อาจจะปรับเป็น normal นิดนึงนะครับให้ Enderman มันเกิดมานะครับ และที่แล้ว Enderman มันก็ยังไม่เกิดเลยนะ Enderman เกิดหน่อย biome นี้ Enderman เกิดเยอะแต่ว่ามันไม่เกิด <laughs> มันไม่เกิดนะครับ ถ้าไม่เกิดก็หา piglin เอา แล้วก็ไปแลก Ender Pearl นะครับ โอเค ซึ่ง Piglin มันไม่เกิดใน biome นี้นะครับ งั้นเราก็ไปที่ เอ่อบาสตันนะครับ ที่เราเจอ เราเคยเจออ้า Enderman สวัสดี Enderman เราควรจะ เอ่อ โอ้ ไม่มี จริงๆมันควรจะมีแบบฐานป้องกัน Enderman อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็แต่ มันก็ต้องใช้บล็อก ด้วยนะครับ เออ drop ไหม drop น่า drop ห้านะครับ ผมต้องการประมาณ สิบหกอะไรแบบนี้ครับสิบ หก แต่ถ้าได้มากกว่าสิบหกก็ดีครับ ผมว่าผมควรไปแลกกับ Piglin โอ้ยเสียง โอเค ผมว่าผมควรไปแลกกับ Piglin Piglin where are you อ่า ตอนนี้ Piglin อยู่ไหน เอ้าดี Enderman เออผลสรุปนะครับ ก็คือหา Piglin ไม่เจอนะครับดู portal อันนี้ผมเอาของไปหรือยัง โอเค โอเคครับ ผมเอาของไปแล้ว ตรงนี้ โอ้ ตรง ตรง biome มี Piglin เยอะครับ biome มี Piglin เยอะ ก็เอ่อหาไม่เจอครับกับกับบ้านกลัวหลง กลัวหลง ไม่มีอะไรกลัวหลงครับ กลัวหลง เอ่อโอเค เนี่ยบ้านถึงบ้านละ โอเคครับ ไม่มี Piglin ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เรามีสิ่งที่เรียกว่าโอเปอเรเตอร์ อ่า ก็คือคือการเออผิดผิด ก็คือการเสก Piglin นะครับ pig Piglin spawn egg นะครับ โอเค แล้วก็วิธีการแลกของกับ Piglin แนะนำให้ขุดหลุมแบบนี้ โอเค สามสี่ตัวก็เป็นอะไรที่ดีครับ แล้วผมขอ Piglin ครับ Piglin เด็กมันแลกของไม่ได้มันจะเอาของไปเลยครับ <coughs> ทำไมเสียงแหบ Piglin เด็กนะครับ มันจะเอาของไปเลยมันจะ ไม่มีการแลกของนะครับ ดังนั้นผมก็จะ เอ่อประสบอุบัติเหตุ <laughs> เอ่อยืมยืมมุกยูทูบเบอร์มาใช้นะครับยืมยืมมุกยืมยืม ยืมยืม ยืมมุกเขามาใช้นะครับ ก็ ทองจ้า ทองขอทองหน่อย ทอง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  ทองว่าผมต้องทองไปเผาแล้ว โอเคทองครับ แล้วก็มีบล็อกทองตรงนี้ โอเคครับ ผมเอา ผมเหลือทองสำรองเอาไว้ที่บ้านนิดนึงแล้วกันครับ โอเคสวัยว่าโอเคพอดี Piglin เอาทองไป เอาไปให้นายแรกอะไร โอ้ shiny โอเค ดูวิธีการเอาของง่ายๆครับ Dark Age Dark Stone ได้นะ ได้ Black Stone ครับ เขาบอกให้เราขุด Black Stone แต่เราไม่ได้ขุด Black Stone ครับ เราแลก Black Stone ครับ เราก็เอ่อพยายามต้องพยายามที่จะ หา Ender Pearl นะครับอู้นี่ไง Ender Pearl โอเคก็ขุดมุมนี้ โอเค มุมนี้ Ender Pearl เก้าแล้วครับเนี่ยครับบอกแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ดีจริงนะครับ การ์ดจอพังด้วย รู้สึกเหมือนการ์ดจอผม รู้สึกว่าการ์ดจอผมไปละ รู้สึกว่าการ์ดจอไปแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ โอเค แล้วก็ขึ้น โอเค โอเค ทองนายหมดใช่ไหม เอาทองไปครับผม ค่อยๆแลกครับ ค่อยๆแลก โอเค ตอนนี้ Ender Pearl เรามีอยู่เก้านะครับ ก็เท่าเดิมเลยนะครับ Ender Pearl เก้า ขอ Ender Pearl เพิ่มหน่อย Piglin เรามีทองแค่นี้ อ้าว Ender Pearl Ender Pearl โอเคเอา เอา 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 Ender Pearl Ender Pearl โอเค เอา Ender Pearl สิบสองครับสิบสองโอเค สองครับสิบสองโอเค สิบสอง Ender Pearl นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ โอเค ไป ออกไป Piglin จะให้โอกาสมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ฉันต้องการ Ender Pearl จำนวนมาก Piglin เออ Piglin Ender Pearl ฉันต้องการ Ender Pearl จำนวนมาก ถ้าถ้าในคลิปนี้เราได้ เราได้ Ender Pearl กับ Blaze Rod ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะคลิปหน้าเราก็จะแบบว่า ไปแบบ ไปหา Stronghold กันนะครับ เพื่อที่จะไป ดี เอ นะครับ ไปสู้กับ Ender Dragon นะครับ มีมันมีโอกาสได้ iron ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ โอเคครับ แล้วก็ โอเค ตอนนั้นมันมีลูกธนูดีด้วยครับ ลูกธนู Spectral Arrow ครับ เป็นลูกธนูที่ผมชอบมากๆเลย โอ้เอายากันมียากันไฟด้วยได้สิบห้าอัน ขออีกอันหนึ่งดี ขออีกอันหนึ่ง <laughs> Piglin จะจะขออีกอันหนึ่ง เอามาดิ เอามาดิ วิธีของชาว speedrun อะ จริงๆผมก็ไม่ได้เล่น speedrun เก่ง ไม่ใช่เล่น speedrun ไม่เป็นเลยก็ได้ครับจะจะเรียกผมว่าผมเล่น speedrun ไม่เป็นเลยก็ได้ เป็นถ้าเป็นเป็นเป็นอยู่แต่แค่แบบไม่เก่งครับ ไม่เก่ง Piglin โอเค เพราะว่าผมเคย speedrun ไหมเคยครับแต่ไม่แต่ไม่เคยอัดคลิปนะก็ไม่ต้องไปหานะครับ มันแต่เดี๋ยวผมอาจจะมาทำนะ Ender Pearl นายให้ Ender Pearl เราแค่สิบห้าเองเหรอ หมูลิน โอเค โอกาสสุดท้ายของนายนะ ไม่งั้นฉันจะไป ฉันจะไปง้อ Enderman แล้วนะฉันจะไม่ง้อนายแล้วนะ ฉันจะตบนายแหละ ขอหน่อย Piglin Piglin ได้นางวัวได้ Piglin ฉันบอกว่าฉัน โอเค เอฟ เค แป๊บ ฉันบอกฉันจะเอา Ender Pearl Piglin Enderman Destroyer เย่ stack ได้มา stack หนึ่งแล้วนายนายหยุดนายหยุดนายหยุดขอบคุณขอบคุณโอเค Thank you Piglin ด้วยความใจดีของนายเราจะไม่ เราจะไม่ทำอะไรนายนะ โอเค ของเต็มด้วย ไปกลับบ้าน เราได้ ทำสิ่งที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการหา Ender Pearl หนึ่ง stack แล้วก็ Blaze Rod ยี่สิบ dot นะ ยี่สิบอันนะครับก็ แล้วก็ถือว่าเราค้นพบเป้าหมายของเราแล้วนะครับ โอเคเราก็จะเอาของเก็บนะครับ เก็บ knockback knockback ไม่อะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวผมไปทำไฟฉาดก็ดีครับ ใครอิง obsidian ได้มาเยอะมากเลยอะ โอเค กระดูกเก็บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเคครับอืมอานมีอานด้วยดีดีอยู่ครับดีอยู่โอเค ผมช่วงแรกๆผมก็จัดของแล้วแต่ตอนนี้ไม่ไม่จัดละ ไม่จงไม่จัดแล้วจัดของอะไรไร้สาระไม่จัดแล้ว ไม่จัดแล้วของ ของไม่จัดแล้ว ไม่จัดของละ ไม่จัดฉันไม่จัดของละ ครับโอเค และอันดับแรกเลยครับเดี๋ยวเรามาทำเตา เตา ไปรอมันทำเตาปรุงยากันดีกว่านะครับ แต่ว่าไม่มีแต่ว่าอันนี้คือผม Blast Furnace ผมผมจะเอา Blast Furnace มาใช้เฉยๆครับ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเตาปรุงยา มันเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะไรอะไรปรุงยาอะไรสักอย่าง ท้องของเขา ท้องเขาเผาท้องหน่อย ขอยืมหน่อย แป๊บ ก็ เราน่าจะเผาเหล็กนะครับ เผาเผาเหล็ก เพราะว่าเหล็กเรามีน้อยนะครับ โอเค เผาของก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาสอนทำอันนี้นะครับ ที่ใช้นะครับ ก็ จะใช้เป็นอะไรก็ได้ cobblestone หรือว่า cobble deepslate ก็ได้ครับ แต่ว่าผมใช้ cobblestone แล้วกันครับ อ่า มาครับในลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ brew brew brewing stand นะครับ ก็วางไว้ข้างๆตู้เย็นเลยนะครับ ซึ่งเราต้องใช้เดี๋ยวผมแบ่ง blaze rod เอาไว้นิดนึงครับ โอเค blaze rod ที่ผมจะใช้ใน อันนี้คือ blaze rod แบบ อันที่ผมจะใช้ในการ หา ในการอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือ blaze rod ที่ผมจะทำ Eye of Ender นะครับ ตรงนี้คือ blaze rod อเนกประสงค์นะครับจะใช้อะไรก็ใช้นะครับ โอเค อันดับแรกครับ คุณต้องทำ blaze powder มาก่อนนะครับ เอา blaze powder มาใส่ไว้ในนี้นะครับ มันให้มันมีเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ต่อมาก็ต้องทำปรุงยา แต่ว่าเดี๋ยวปรุงยาก็ไปดูดูเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งผมต้องทำฟาร์ม Nether wart ก่อน ซึ่งผมต้องทำฟาร์ม Nether wart ก่อน โอเค ซึ่งฟาร์ม Nether wart นะผมทำตรงไหนดีอ่ะโอ้ยมืดด้วย ก็ไม่อยากทำใต้ดินหรอกครับ ไปทำบนดินแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราก็ แหม่เลเวลนี้ ผมเพิ่งเห็นเลเวล เลเวลนี้คนจีนชอบเลยครับ เลเวลแปดสิบแปดคนจีนชอบเลขแปด โอเค ตรงนี้แหละนะครับ ที่ผมจะใช้ในการทำฟาร์มครับ เราไม่ไปทำฟาร์มใน Nether แน่นอนครับ โอ้ดี ตก ตก ถึงจะเป็น sharpness สามแต่มันก็แรงนะครับ แรงเหมือน แรงครับ แรง โอเคครับ ก็จะไม่ปลูกอะไรมาก การปลูก Nether wart นะครับ ไม่จะเป็น เสียงหลงเสียงหลงเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะช่องใช้น้ำครับ เพราะมันมาจาก Nether ไง และหลายคนก็จะมาเถียงกันอีกนะครับ ว่ามาจาก Nether ก็ต้องใช้ลาวาไม่ต้องใช้นะครับ ที่เคยไปเห็นแบบพวก map ผจญภัยหรือว่า map ตกแต่งอะไรที่เขาใช้ลาวา มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลาวาครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ <laughs> ต้องใช้นะครับ ผมดูดูไปมาผมก็รู้สึกว่า เฟซฟูสามสามเฟซฟูหกสี่มันมันไม่ได้ทางอะไรกันเลย ส่วน Ender Pearl นะครับ มันต้องเอาไป craft เป็น Eye of Ender ก่อนถึงจะใช้งานได้ ใช้งานในการหา Stronghold นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เอาไป craft แล้วเราคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายไม่มีอะไรนะ คลิกขวา มันจะเป็นการวาร์ปนะครับ ซึ่งก็ก็ไม่อยากก็ไม่อยากคลิกขวามากนะ มันเปลืองนะครับ มันเปลืองครับ Spectral Arrow อันนี้ของดีมากครับ เก็บเอาไว้ โอเค เรา เราจะมาทำยาอะไรกันดีครับ ก็ทำยาหยอดเลยเนาะ ยา strength นะครับ ยา strength เราควรจะทำยา strength นะครับ ซึ่งยา strength ทำยังไง เออ ก็จำไม่ได้เหมือนกัน งั้นผมทำยา ยาฮิวแล้วกันครับ ยาฮิวก็ต้องใช้แตงโมเนาะ แตงโม ซึ่งผมก็ไม่มีแตงโม โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่มีแตงโม เป็นปัญหาที่เล็กน้อยมากครับ ก็แค่เสกเมลอน มาเท่านี้ครับ ก็ได้แล้วครับ เมลอน ครับสี่ สี่ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนนะ ปลูกหน่อยแล้วกันครับ โอเค ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ก็ปลูกหน่อยแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ปลูกครับ จบละ <laughs> เดี๋ยวก็ได้แตงโมมาเองครับ มันจะเป็นยา instant health นะครับ ซึ่งก็ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ก็แบบ มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ที่ดี ที่ดีจริงๆคือยา regen นะครับ แต่ผมก็ จำสูตรยา regen ไม่ได้นะครับ สูตรยาใน Minecraft มันซับซ้อนนะครับ โอเค แล้วก็ทำ glittering นะครับ melon slice นะครับ กินไม่ได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผม เราก็ต้องใส่ เอ่อ Nether wart มาก่อนนะครับ มั้งนะ อ๋อ เราต้องทำขวดน้ำขี้เกียจ water bottle หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม ใส่ glittering ได้เลยนะ แปลว่ายายาฮิว ยาฮิวมันไม่ต้อง มันไม่ต้องใช้ Nether wart นะ มันใช้ เป็น melon glittering melon slice ไปได้เลยนะ หรือว่ามันต้องใช้ มันมันไม่น่าจะกลายเป็นยาอะไร แปลกๆหรอกมั้งนะครับ นั่นไงกลายกลายเป็นยาแปลกๆแล้ว Mundane Potion อันนี้เป็นยา you have unlocked the root of the potion lab potion โอเค healing potion อ๋อ ยา regen มันใช้ ghast tear นึกออกละ ยา regen ใช้ ghast tear ยา strength ใช้ blaze powder หรือเปล่าไม่รู้ ยาน้ำ mundane อันนี้ผมบอกตรงๆ มันใช้อะไรไม่ได้เลยนะ มันเป็นยาที่ไร้ประโยชน์ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะแล้วก็อาจจะไร้ประโยชน์ต่อไปในเวอร์ชันต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค งั้นผมเอา water มาอีกอันแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ โอเค เอา Glittering Melon ออกนะครับ โอเค มันต้องใส่ Nether wart อ่ะ เออ ผมก็จำสูตรยาไม่ได้นะครับ ก็ใส่ Nether wart ไปนะครับ คลิปมันยาว ยี่สิบ นาทีแล้วก็ช่างมันนะครับ เพราะการปรุงยาเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ หกสิบสี่ ให้รอดดีก่อนละ โอเคครับ เอ่อ จากนั้นแล้วก็ต้องใส่ Glittering Melon เข้าไปนะครับ ใช่ไหม ได้ยา awkward แล้วก็ต้องใส่ Glittering ไปเลยมั้งนะครับ หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ นะนะนะ อย่าฮิวนะ อย่าฮิว ได้แล้วครับ แต่เราอาจจะต้องใช้เป็น redstone ปะ ไม่ใช่ครับ เราต้องใช้เป็น glowstone นะครับ glowstone ซึ่ง glowstone ของเรา โอเค ถ้าเราต้องใช้เป็น glowstone dust นะครับ ก็อู้ going โอเคครับ โอเค fortune นะครับ fortune นะครับ โอเค จริงๆ จริงๆ มันไม่ใช้ fortune มันก็เหมือนกันแหละครับ ก็จะกลายเป็น instant health สองนะครับ ก็จะ regen เลือดได้มากกว่านะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย